ทุกคนครับ กูเกลียด Visual Novel คำถามก็จะเป็นประมาณนี้ Robiky ถ้าพี่เกลียดแล้วพี่จะเล่นทำไม <laughs> คือมันเป็นแบบนี้บักคำจริง ๆ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องเล่นเกมที่คุณชอบตลอดเวลาก็ได้ ถ้ามึงลองแหกตาตัวเองแล้วลองเล่นเกมที่คุณรู้ว่าคุณเกลียดดูมั่งเนี่ย บางครั้งคุณอาจจะค้นพบว่ามันมีความ unique และความชอบส่วนตัวของคุณที่ใส่ไว้ในเกมที่คุณจะบอกว่า no I hate this game เพราะฉะนั้นพูดใหม่ครับ ถ้าผมจะเกลียด Visual Novel ทำไมผมถึงรัก Lobotomy Corporation แล้วกูควรจะทิ้งเกมที่นี่ไปลงบ่อตั้งนานแล้ว แต่สมองผมบอกว่า no I love it เพราะว่าอะไรอะครับ เพราะว่าเกมเขาแหวกแนวไงครับ Lobotomy Corporation เป็นเกม Visual Novel แต่มันเป็นเกมประเภท SCP ครับ DDLC เป็นเกม Visual Novel แต่มันเป็นเกมที่ Breaking the First Wall แรกๆ ถูกต้องที่บางครั้ง Visual Novel น่าเบื่อ แต่ถ้าคุณทำให้เกม Visual Novel เป็นมากกว่า Visual Novel นั่นแหละครับกองเงินกองทอง เพราะฉะนั้นครับ ผมจะประกาศให้มวลชนรู้ว่า ผมรัก Visual Novel แค่สองเกมนี้ครับ ทว่ามีใครบางคนส่งคอมเมนต์มา มันเกือบจะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 แต่ผมหยุดเอาไว้ก่อน นากาโนะซัตโตะคอมเมนต์ว่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับผม คลิปคุณภาพทำให้ผมนึกถึงเด็กคนนั้นที่น้ำตาไหลเพราะเกมนี้ครับ แนะนำอีกเกมหนึ่งของคุณนอมนอมนอมิคือ Bad End Theater ครับ เกมมีซับภาษาไทยด้วย กินใจเหมือนกัน มันเป็นเรื่องที่ดีที่มีเด็กส่งมาให้ผมลองเล่นเกม แต่ Bad End Theater เป็นเกมอะไร โอ้เชี่ยโอ้กูเกือบจะกดบล็อกแม่งซะแล้ว นี่มัน Visual Novel หลังจากเห็นคอมเมนต์นั้น ผมก็แค่พิมพ์ไปว่า อย่าลืมไปดูคลิปใหม่ด้วยนะครับ และจากนั้นผมก็ปล่อยไป เสือกมีเด็กใจดี ซื้อเกมทั้งดุ้นส่งมาเป็นของขวัญให้กูใน stream เลย Thanks Evil Thanks for nothing คือผมเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าใครส่งเกมมา ถ้าคอมผมเล่นได้ ผมเล่นแน่ๆ แล้วมึงคิดว่าเกม PNG แบบนี้กูเล่นไม่ได้หรือไง ซึ่งผมก็จะเล่นเกมนี้ครับ แต่จำไว้เลยว่าคะแนนผมจะให้ไม่ถึง 10 แน่ๆ มันจะไม่ถึง 5 และมันจะประมาณ 4 ไม่ก็ 3 ครับ เพราะอย่างที่ผมบอกครับ ผมไม่ชอบเกมใน Visual Novel โอ้ย9เต็ม 10ท่านผู้ชม นี่แหละครับ เวลาคุณออกมาจาก comfort zone ตัวเอง คุณมักจะพบเจอกับเกมแปลกๆ แบบนี้แหละ และนี่คือเกม Visual Novel Indie Game ถูกต้องนะครับท่านผู้ฟัง Bad End Theater เกมที่เล่าเกี่ยวกับตัวละครทั้ง 4 ตัวที่อยู่ในสถานที่เดียวกัน เวลาเดียวกันและเหตุการณ์เดียวกัน แล้วก็มีความสามารถในการควบคุมตัวละครและบุคลิกของทุกตัวได้ ซึ่งทุกบุคลิกนั้นจะเปลี่ยนเส้นทางของเกมทุกครั้งครับ และทุกฉากจบนั้นคือ Bad Ending แล้วมันมีมากกว่า 41 ครั้งอะ <laughs> แต่มันมีอยู่หนึ่งอันก็จะเป็นอันเดียวที่เป็น the true ending ที่ perfect ที่สุด จากนั้นคำถามก็วิ่งเข้ามาเหมือนเดิมครับ Robiky แล้วทำไมเกมต้องมีแต่ bad ending <laughs> เอาเด้ คือคิดภาพตามนี้ครับ โจ๊กเกอร์ชนะแบทแมนแม่งโดนฆ่า ว้าว นั่นไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ถ้าผมคิดชื่อมา 100 เรื่องที่ผมเคยดูมา ผมบอกคำเดียวเลยว่ามีแต่ good ending และผมไม่เคยเห็นอะไรที่มันจบด้วย bad ending เลย <laughs> แต่หนัง The Mist บอกว่า no เราจะแหวกแนว ในหนังเรื่อง The Mist พระเอกชักปืนมายิงทุกคนตายในรถจนหมด เพราะเขารู้ว่าถ้าออกไปทั้งหมดนี่ยังไงก็โดนสัตว์ประหลาดฆ่าตายอยู่ดี เพราะงั้นการดับชีวิตตรงนี้มันรู้สึกว่ามันจะดูสงบสุขที่สุด จากนั้นพระเอกก็ออกไปพลีชีพข้างนอกกะจะให้สัตว์ประหลาดกินจนตาย แต่สุดท้าย no มันไม่มีสัตว์ประหลาดสักตัวเลย มันมีแต่ทหารที่เข้ามาช่วย Oh my god และพวกมึงจะพบกับเรื่องราวที่plot twist ที่สุดที่เคยเห็นมาในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ และเพราะความคิดเองของพระเอกเนี่ยทำให้ทุกคนนั้นต้องมาตายแบบนี้ และความเป็นจริงนั้นไม่มีสัตว์ประหลาดสักตัวเลย เพราะว่าพวกทหารนั้นยิงไปหมดเกลี้ยงแล้ว นั่นคือ The Mist 2007 Bad End Theater บอกว่าทำไมไม่ลองทำเกมที่มีฉากจบไม่ค่อยสวยแล้วบ้างล่ะ และนั่นคือคอนเซปต์เกม This game ไม่ได้อยากให้คุณร้องไห้ เขาอยากให้คุณรู้สึกผิดว่าคุณทำให้ทุกตัวหรือสักตัวหนึ่งตายในเกม และนั่นคือ Bad Ending โอเค ถัดมา Story อธิบายไม่ยาก 4 ตัวละคร ผู้กล้า หญิงสาวพรหมจารี สมุนน้อยปีศาจและจอมมารโอเค กระชับดี แล้วในตัวเรื่องราวนั้นควรย้ำว่าควรจะเป็นแบบนี้ ซึ่งในเคสที่คุณงง ผมวาดภาพไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ผมรู้ครับ ผมวาดภาพเก่ง มีหญิงสาวพรหมจารีเดินไปเดินมา จู่ๆโดนลูกสมุนน้อยปีศาจจับตัวไป เธอถูกดึงเข้ามาในปราสาทที่มีจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ อู้ น่ากลัวมาก ทีนี้เวลาของผู้กล้ามาแล้ว เขาต้องมาช่วยผู้หญิงออกมาจากปราสาทให้ได้ บุกเข้าไปในปราสาทฆ่าปีศาจทุกตัวที่เจอรวมถึงจอมมาร จากนั้นจูงมือหญิงสาวออกมาจากปราสาท แล้วก็พากลับหมู่บ้าน ผู้กล้ารับชัยชนะและการชื่นชมจากทุกคนในหมู่บ้าน และผู้หญิงนั้นก็ปลอดภัย จบ และนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆจ้า <laughs> ก็พูดได้ครับ ถ้าจบแบบนั้นก็คงจะดีฮะ สวยสมมุติมี 2 ตัวละคร คนดีกับปีศาจ ลองให้คนตีปีศาจดู บูม เรียบร้อยครับ ปีศาจตาย ทีนี้ลองเป็นปีศาจดู ลองตีเขาดู ปุ้ม ตายห่าทั้งคู่ ก็เพราะว่าคนดีตั้งใจจะฆ่าปีศาจอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ฆ่าเขาก็ฆ่าคุณ เพราะฉะนั้นขอต้อนรับให้พบกับระบบปรับบุคลิก มนุษย์นั้นมีบุคลิกที่เป็นศัตรูกับตัวร้าย ส่วนปีศาจนั้นมีความชั่วร้ายในตัว ถ้าคุณลองปิดความเป็นศัตรูของฝั่งคนดีไป แปลว่าเขานั้นจะไม่มีเจตนาจะฆ่าคุณอยู่แล้ว และเมื่อคุณลองเป็นปีศาจและฆ่าเขาดู ปุ้ม เขาตายแต่คุณรอด ทีนี้มึงเข้าใจหรือยังหนา หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดให้คนดีนั้นมีบุคลิกเป็นศัตรู แปลว่าเขานั้นต้องการจะฆ่าเรา แต่ในฉากนี้ผมเอาออกทำให้เขานั้นไม่มีจิตใจจะฆ่าเราเลย มีแต่ความบริสุทธิ์เท่านั้น แต่เรานั้นเลือกที่จะฆ่าคนดี เพราะฉะนั้นเราถึงรอดและเขาตาย แล้วถ้าเกิดเด็กๆน้องๆยังไม่เข้าใจนะครับ ผมอยากให้คุณกดไป reverse ดูคลิปเองใหม่ครับ กูขี้เกียจสอนไอ้เหี้ย มึงไม่เข้าใจอ่ะเด็กเวร ป๊อปคอร์น jump scare เพราะว่าคุณต้องกินมันอีกยาวเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ Lady and Gentlemen ล่า 41 ending ได้เลย กูล้อเล่นครับ กูไม่ทำหรอกที่ 11 ending แต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่นหมดทุก ending เลยครับ เพราะผมจะได้มารีวิวไงว่าเกมมันดีหรือมันไม่ดีครับ ผมจะมาโชว์ทุก detail ของเกมนะครับ เพราะฉะนั้นมึงไปเล่นเอาเองครับ ราคาแม่งก็ไม่ได้แพงเลย แต่ผมจะโชว์ในจุดที่คุณอยากรู้แล้วกัน ซึ่งนั่นก็คงจะเป็น True Ending มีไหม แล้วมันอยู่ไหน เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันครับ ดูคลิปนี้ไปก่อน ก่อนที่คุณจะซื้อเกมพวกนี้มาเล่น คุณอาจจะคิดเหมือนกันว่ามันยากหรือเปล่า มีตั้ง 4 ตัวละครถ้าเราต้องเล่นทั้ง 4 ตัวเหมือนกัน โอ้โหปลดล็อกทุก ending ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นครับ มันคงสับสนน่าดูเลย แต่พอเล่นไปเรื่อยๆ มันไม่สับสนเลยครับ และเกมมันไม่อยากให้คุณสับสนอยู่แล้วด้วย ทุกบุคลิกของทุกตัวละครนั้นจะถูกล็อกเอาไว้อยู่ คุณนั้นก็แค่ต้องเล่นทุกตัวละครทีละตัวละครเพื่อปลดล็อกทีละบุคลิกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเมื่อคุณได้บุคลิกใหม่มา คุณก็ปรับใช้กับพวกนู้นพวกนี้ แล้วก็ปรับเรื่องราวให้มันเปลี่ยนแปลง เพื่อปลดล็อกบุคลิกใหม่ๆ มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือถ้าคุณยังสับสนอยู่ทุกๆ ending มันจะบอกเอาไว้ว่าคุณต้องปรับบุคลิกตัวละครอะไรบ้าง ซึ่งด้วยเหตุนี้ผมบอกเลยว่าเล่นเกมนี้ 3 ชั่วโมงไม่เกินคุณเล่นจบแน่ๆ เพราะว่าผู้สร้างเกมก็วางแผนเอาไว้อย่างนี้อยู่แล้ว ถามว่าจริงไหม ลองมาดูกันครับว่าผมเล่นเกมนี้จบกี่ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 38 นาทีกับอีก 12 วินาที ซึ่งนั่นก็คือ 2 ชั่วโมงกับอีกครึ่ง และในคลิปนั้นผมเล่นจบทุก ending เก็บหมดทุกเปลือกหอยเลย แล้วระหว่างที่ผมเล่นไปนั้น น้ำตาก็คลอเบ้าไป รู้สึกผิดหวังกับการเล่นเกมนี้มาก ไม่ใช่เพราะว่าเกมมันห่วย แต่ว่า feeling ที่เกมมันให้นั้น มันสิ้นหวังซะเหลือเกิน คุณคิดว่าในฉากที่ผู้กล้านั้นฆ่าศัตรูตัวร้าย และฆ่านางจอมมารเพื่อช่วยหญิงสาวนั้น จะดูไปเหมือน ending ที่ดูเหมาะสำหรับผู้กล้าดี แต่สุดท้ายคุณพบว่าคุณไปไม่เห็นมีหญิงสาวสักตัวหนึ่งอยู่ในที่นั่นเลย และคุณทำไปเพราะความอะไรค่า เดี๋ยว ความเป็นจริงนั้นคนในหมู่บ้านชื่นชมเพราะว่าคุณนั้นฆ่าจอมมารได้แล้วคุณเอาผู้หญิงกลับมาไม่ได้ แต่นั่นไม่เป็นไร แต่ในจิตใจของเขานั้นมันรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้ เราทำไปทำไม ถ้าเกิดว่าตัวละครเรารู้สึกแย่ นั่นคือ bad ending หรือไม่ก็ทำให้ความรู้สึกคนอื่นแย่เอง หรือไม่ก็เราถูกฆ่า หรือเราฆ่าเขาเอง และนี่คือการทำงานของ Bad End Theater คุณไม่รู้หรอกว่าหญิงสาวเข้ามาในปราสาทจอมมารแต่หญิงสาวกับจอมมารคุยกันแบบสนิทสนมและไม่มีพิษมีภัยกันเลย แต่กลับกันผู้กล้านั้นฆ่าทุกตัวในวังหมดทำให้จอมมารออกมาแล้วตกใจว่ามึงทำไปทำไม กูยังไม่ได้ทำอะไรใครเลย ซึ่งมันดูเหมือนว่าน่าจะมีการปรับความเข้าใจกันได้ แต่ไม่ความโมโหมาทำให้เกิดจอมมารระเบิดผู้กล้าตายตรงนั้นเลย สุดท้ายแม่งก็ bad ending ครับ ยกเว้นกับฉากนี้ที่รู้สึกว่า bad ตรงไหนวะ ก็ผู้ชายก็มาช่วยผู้หญิง แต่จอมมารก็ปฏิเสธ เพราะว่าจอมมารนั้นรักผู้หญิงคนนี้มาก จนสุดท้ายก็ฆ่าผู้ชายตายและบอกว่าจะเก็บผู้หญิงคนนี้เอาไว้ตลอดกาลแล้วเมื่อเขาว่าตลอดกาลแม่งออกมาจากปากไอ้เหี้ยนี่ กูรู้สึกเลยว่านี่ไม่ใช่แล้ว นี่มัน sex ending หรือว่า Euro ending <laughs> อันแน่แอบใส่เข้ามาก็หมอนมนมนมไม่เอี่ยวไม่เอานะ คิดว่ามันรู้ได้ไงวะ แต่มันก็ bad ending อยู่ดีอะเอาล่ะ ไหนล่ะพี่ true ending โอเค มารอกันแล้วก็มากันเลย ทั้ง4 character นั้นจะมาบรรจบกันที่ true ending นี้ทุกตัว เริ่มจากหญิงสาวเดินไปที่ปราสาทจอมมารคุยกับจอมมารหลังจากนั้นผู้กล้าก็เข้ามาช่วย และในระหว่างหญิงสาวกับผู้กล้านั้น ลูกสมุนนั้นก็มีแผนชั่วๆว่าจะครองบัลลังก์จอมมารกลับมาต่อจอมมารผู้กล้าและหญิงสาวเข้ามาเจอกันในห้อง ผู้กล้าจะขอตัวเอาผู้หญิงกลับเมืองไปก่อนเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเขาและในฉากนี้ทั้งสองคนก่อนกลับเมืองก็เหลือบไปเห็นลูกสมุนวางแผนสังหารจอมมารผู้กล้าและหญิงสาวเลยวิ่งกลับไปที่ห้องจอมมารจะฟ้องจอมมารว่าลูกสมุนของคุณนั้นจะหักหลังคุณลูกสมุนจึงต้องวิ่งเข้ามาอธิบายว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะแต่เพื่อนๆของพวกมันนั้นโบยความผิดใส่ลูกสมุนตัวนี้ตัวเดียวหมดเลยแล้วหลังจากนั้นเพื่อนลูกสมุนที่อยู่ข้างนอกห้องก็ล็อกห้องและจุดเผาห้องจอมมารทั้ง4ตัวละครมาพบกันที่จุดนี้กำลังจะตายไปด้วยกันจอมมารกำลังจะฆ่าลูกสมุนตัวนี้แต่ว่าไว้ชีวิตเอาไว้ทั้ง4คนโดนไฟคลอกตายอย่างสงบสุขและนั่นคือ True Ending และสาเหตุที่มันเรียกว่า True Ending นั้นมันเป็นเพราะว่าทั้ง4ตัวตายด้วยกันไม่มีใครถูกฆ่าหรือใครตายก่อนหรือเสียใจอะไรก่อนทุกตัวรับกรรมเหมือนกันแต่แค่ชื่อว่า The True Ending มันก็ไม่ใช่ว่าแม่งจะ True นะดูยังไงแม่งก็ไม่ใช่อยู่ดีและตัวละครที่เราเล่นเกมก็แม่งก็คิดเหมือนกันครับเมื่อคุณเก็บทุก True Ending ของทั้ง4ตัวได้เกมก็จะมีปุ่มเล็กๆให้เรากดเข้าไปเพื่อเข้าสู่ Ending ต่อไปซึ่งนี่ก็คือ The Super True Ending ชื่อนี้คิดเองครับไม่ต้องห่วงซึ่งตัวละครเรานั้นก็จะบอกว่านี่แม่งไม่ใช่ True Ending ว่ะทำให้เรานั้นต้องไปฟัดกับเจ้าของโรงละครนี้ที่มีชื่อว่าโศกอนาฏกรรมซึ่งจริงๆแล้วชื่อมันเฮี้ยมากครับผมรู้ภาษาอังกฤษตัวเกมมันเรียกว่า tragedy ซึ่งผมจะเรียกว่าคุณ tragedy แล้วกันเพราะว่าโศกอนาฏกรรมกูฟังแล้วคันหูชิบหายเลยเอาล่ะครับโคตรพ่อโคตรแม่ตอนนี้กลายเป็นเกม Turn Based ซะแล้วซึ่งในคราวนี้คุณต้องไปรวบรวมเพื่อนๆคุณทั้ง4คนเมื่อตะกี้นี้เข้าตี้และมาฟัดตรงๆต่อหน้ากับเจ้าของโรงละครซึ่งคุณนั้นก็ต้องสู้ในการเลือกบุคลิกตัวละครให้บริสุทธิ์ที่สุดและเมื่อคุณทำได้แล้วคุณจะสำเร็จการต่อสู้ครั้งนี้ เรียบร้อยครับโอ้เย่ทั้ง4ตัวละครผู้กล้าหญิงสาวลูกสมุนและจอมมารถูกปล่อยตัวและนี่คือจุดจบของโรงละคร Bad End Theater จบครับ Happy Ending แต่ถ้าเกิดว่าคุณนั้นเล่นเกมนี้มาตั้งแต่เริ่มคุณจะเข้าใจดีเลยว่ายังไงยังไงมันก็ไม่ใช่ Happy Ending ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้ามีคนหนึ่งยังเสียใจอยู่นั่นแปลว่าฉากนี้มันยังไม่จบดีครับนักแสดงทั้ง4คนถูกปล่อยตัวก็จริงครับแต่ว่าเจ้าของโรงละครกลับเป็นคนเดียวที่ต้องมาพ่ายแพ้กับเรื่องนี้และนี่คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงต้องเล่นทุก ending ให้จบในเกมนี้ก่อน เพราะว่าคุณนั้นจะไม่เจอกับฉากนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณเก็บทุก ending ไม่หมดตอนจบคุณก็แค่มี เครดิตเท่ๆขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเก็บทุก ending จนจบคุณจะมาพบกับ ending สุดท้ายในเกม ไหนๆก็มาถึงฉากนี้แล้วครับผมต้องบอกอย่างหนึ่งไว้ก่อนเพื่ออธิบายให้มันดูซึ้งมากขึ้นทุกครั้งที่คุณจบ True Ending ของทั้ง4ตัว ทุกตัวนั้นจะมอบจดหมายเล็กๆมาให้อ่าน ซึ่งจดหมายพวกนี้นั้นมันจะบอกภูมิหลังของเจ้าของโรงละครนี้ เรื่องราวแบบสั้นๆ คือเจ้าของโรงละครนั้นในอดีตเป็นคนที่ชอบแต่งเนื้อเรื่องมากๆ แต่ชอบแต่งแบบ bad ending เพราะเขามองว่าหนังทุกหนังบนโลกนั้นมีแต่ good ending ทำไมไม่ลองทำตรงกันข้ามกันบ้าง ซึ่งสิ่งที่เขาเขียนนั้นมันนั้นไปเตะตาผู้หญิงคนหนึ่งมากๆ จนทั้งสองคนก็เลยปิ๊งและก็รักกัน แต่ชะตานั้นก็ต้องทำให้สองคนนี้ต้องแยกทางกัน และไม่เคยเจอหน้ากันอีกเลย แต่น้อง Tragedy นั้นก็ยังดำเนินชีวิตเป็นนักเขียนละครต่อไป จนปัจจุบันเขาเลยมาเปิดโรงละครนี้ขึ้นมา Bad End Theater ซึ่งในฉากสุดท้ายนั้น เราจะได้เห็นว่าหลังหน้ากากของน้อง Tragedy นั้น ก็คือต้นแบบของตัวละครหญิงสาวในเรื่อง Bad End Theater และสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์เข้าไปอีก มันก็คือคนที่นั่งดูละครนี้จนจบจนมาเป็นคนสุดท้ายนี้ เขานั้นก็คือผู้หญิงที่สองคนนี้แอบรักกันมาตั้งแต่อดีต ซึ่งผู้หญิงคนนี้นั้นก็เป็นแรงบันดาลใจให้สร้างตัวละครจอมมารขึ้นมา ในนาทีสุดท้ายถึงแม้ว่าโรงละครจะจบลงไปแล้ว แต่สิ่งที่แถมฟรีนั้นก็คือทั้งสองคนได้กลับมารักกันเหมือนเดิมอย่างสงบสุข และนี่แหละครับ ก็คือฉากจบที่แท้ทรูของ The Bad End Theater ผมบอกเลยนะครับว่าในฉากนี้ผมอยากจะร้องไห้มากๆ แต่ผมทำไม่ได้ครับ เพราะว่ามี FC นั่งดูผมเล่นเกมอยู่ เอาล่ะครับ มารีวิวกันเถอะ เกมนี้ผมให้เลย กล่องช็อกโกแลตเต็ม10อะไรวะ โอ้แต่หลังจากที่ฟังผมจนเป็นหมูอ้วนแล้ว อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ผมอุตส่าห์เอาโฆษณาไว้ท้ายสุด แต่ก่อนที่คุณจะหนีไปเนี่ย ผมอยากจะให้คุณจ้องมาที่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งครับ เอาละตอนนี้มึงคือใคร มึงคือผู้ดู Ophtus ในราคา 3,490 บาท คุณสามารถซื้อแว่นกันแดดสปายเกม eyewear ได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณมีเงินแค่ 2,990 บาท คุณสามารถซื้อแว่นสายตาวากุวากุ eyewear ได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณปวดตาแต่คุณไม่อยากซื้อแว่น คุณสามารถซื้อที่ปิดตาในราคา 189 บาทได้ แต่ถ้าคุณหน้าด้านมาก คุณสามารถซื้ออันนี้ไปเลยครับ เช็ดแว่นอย่างเดียว 150 บาทได้ แต่ถ้าคุณอยากได้ของเสริมในการเช็ดแว่น นี่คือแอลกอฮอล์เช็ดแว่น แต่คุณก็ต้องซื้อเพิ่มอีก 250 บาท Cleaning Solution ส่วนถ้าคุณซื้อแว่นมาแต่คุณไม่มีที่เก็บ ผมขอนำเสนอกระเป๋าใส่แว่นในราคา 590 บาท หรือถ้าเกิดว่าคุณนั้นเป็นคนชอบสะสม คุณซื้อของครบ 2,500 บาท คุณสามารถได้คอลเลกชันการ์ดฟรีๆไปดูได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณนั้นเป็นคนที่รวยมากๆ ซื้อครบ 4,000 บาท คุณจะได้กระเป๋าหิ้วสวยๆไปเลย แต่มันยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณนั้นอยากได้ลดประหยัด 100 บาท คุณต้องใส่โค้ดผม ROBIKY ขอบคุณครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เราไม่เจอกันอีก ก็สวัสดีตอนบ่าย ตอนเย็น และตอนค่ำด้วยครับ ขอบคุณครับ
Share all my misery for all eternity. Love you and not suffering.